นี่นะคะ
มาพบปะครับ เป็นไงครับ
เนื้อหวานนะคะ
โอ้เนื้อหวานแห้ง แซ่บๆเหมือนกันครับ
คำใหญ่ๆเลยค่ะ
เอาคำยังไง มักยังไงเลยแม่นบ่ครับ
<laughs> ขอของใหญ่
ถึกใจเฮ้ อ่ะ
แม่นบ่ครับ
พาเพิ่นมาจุ อ่ะ เอาตัวคำใหญ่ๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
ตับเด้ตับเด้
เอา3 4 7พันตับเนาะครับผม เอาแจ่วขมๆครับแจ่วขมๆ เออเอาโซ่โซ่โซ่เอาให้พี่น้องเพิ่นไปนะ เออ เป็นไง สุดยอด สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกท่านทุกคนและ FC บาววิทยาพาลองครับมื้อนี้ได้เนื้อมาตอนของสาวผู้บ่าวทางบ้าน บ้านหยังเกาะ
บัดปลาคอค่ะ
โอ้บ้านปลาคอปลาคอใหญ่เนาะ
<laughs> คอของใหญ่
ถึกใจเฮ้ อ่ะจุจุพี่น้องจุมา นี่ครับ มากับน้องสาลาอ่ะเอากันเลยค่ะ ให้น้องสาวบรรจุกันนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามทางอำเภอโนนคูนนะพี่น้อง อยู่ตำบลโพครับ
นี่นะคะ
มาพบปะครับ มาลองเบิ่งว่าเนื้อโนนคูนเป็นจั่งใด
อืม
รสชาติมันสิหวานบ่ เป็นไงครับ
เนื้อหวานนะคะ
โอ้เนื้อหวานแห้ง
แซ่บยำง่าย
ยำง่าย โอ้แจ่วขมพี่น้องมาเด้อครับ แซ่บๆนำกันครับกับบ่าววิทยาครับ แจ๋วเลยนี่ครับนี่มา
เป็นไงคะ
สดครับสด เอาของสาวครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ
คำใหญ่ๆเลยค่ะ
เอาคำยังไง มักยังไงเลยแม่นบ่ครับ ซิมตับก่อนครับซิมตับก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆงามครับ ตับแบบหวานครับ
พันตับ แต่ละแนวพันตับ
ของแก่ข้าวกับ น้ำลำไยหวาน
เอามันคือคำใหญ่แท้อะ
เอาเลย ครับผม
นี่นะคะ
ถือว่ามื้อนี้
พันตับนะคะ
ได้มีโอกาสนะครับได้มา เที่ยวหรือว่ามาพบปะทางน้องนงทางอำเภอโนนคูนครับตำบลโพ ทางผู้บ่าวทางบ้านปะคอ เพิ่นครับ เอา มาครับผมมา
ค่ะ มาค่ะ
เดี๋ยวเอิ้นนั่ง บ่าวทางบ้านปะคอครับมาจุพี่น้อง นี่คือว่าได้มาเยี่ยมยามทางน้องๆเพิ่น มาครับมา
ค่ะ
เอา มามามาเอาเดี๋ยว
เหี่ยวได้ครับไอ้ใช่
เอา คือผู้บ่าวทางบ้านปลาขวาครับ
แม่นบ่ครับ
พาเพิ่นมาจุ เอาตัวคำใหญ่ๆให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
ตับเด้ตับเด้
เอา30 เก็บพันตับเนาะครับผม เอาแจ่วขมๆครับแจ่วขมๆ เรื่องไหนครับเรื่องไหนครับ
ใหญ่เลย
จังซี่เลยเนาะ
นี่สิ
สด เอาโซ่โซ่โซ่เอาให้พี่น้องเพิ่นไปนะ เออ เป็นไง สุดยอด นี่ บ่าววิทยาก็ได้เนื้อมาตอนทั้ง น้องๆเพิ่นนะครับมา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  มา มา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  ได้มาสู่เพิ่นครับ มาแซ่บๆเหมือนกันครับ ถือว่าได้มีโอกาสนะครับ พี่น้องครับ
ขออีกนิดจังหน่อยเดี๋ยว
โอ้เอาเลยครับเอาเลยติดใจครับผม
ตับหวานตับหวาน
ตับหวานเนาะครับเนาะ เอา
30 กี่พันตับสามกี่พันตับ
เอา 30กี่พันตับเอา
บ่ต้องบอกหลายครับยัดครับ
ยัดอย่างเดียว
เดียวครับบ่ต้องบอกหลายครับ
มาแบบเหมือนกันครับพี่น้อง
แต่แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
พี่น้องครับ สุดยอดของอ้ายเพิ่นครับ
เอาจูจูจูอีกแล้ว เอาแล้วครับ
หวานหวานครับหวาน
ด้วยมีโอกาสมาเยี่ยมยามนะครับตามข่าวพี่น้อง มาเสียบๆเหมือนกันครับ เนื้อถือว่าสดนะครับ สดครับพี่น้อง โจะโจะ มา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  มามาอีกครับเอาเลยเอาเลยครับมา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  มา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  เพื่อวันนี้ได้เนื้อมาตอน ตั้งทีมงาน
ผมมาอีกได้ครับ
ทั้งพี่นะครับผม เอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวได้บ่ดีเดี๋ยวได้
เอาเลยครับเอาเลยเอา30กี่พันตับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอด
สุดยอดป่ะครับ
สุดยอดครับสุดยอดเอาเนื้อนิดหน่อย ยกปั๊บนี่เอาเหล่าปั๊บเลยดิ
น้ำน้ำใจครับน้ำน้ำใจ
อืม
มามามา มามา มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมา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  มาครับมา
เดี๋ยวไอ้ได้มาอยู่ครับ ยอดยอดเลย เฮ้ยสดสดสดหน่อยสดหน่อย
สดแห้งครับ
สด
แม่น
ยอดยอด
ก็ถือว่าเนื้อสดนะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ได้ผมมาบำคอจากเขาส่งตรงมา
เออ โอ้ส่งตรงจากวัดพระครครับโอ้ครับผม
สวัสดีครับโอ้ยได้
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
อ่ะ มามามาครับเอามามามา
มีตัวไหนผมลองเลยครับ
ตับเบิดเดี๋ยวครับผมกินเบิด
ตับตับตับยังเหลือครับ
ยังอยู่ครับ
เดี๋ยวให้
โอ้ยครับ
ทางทีม
ลองตับ
น้องเพิ่น
ลองตับเลยครับ
จุพี่น้อง จุ
สุดยอดเด้อ สุดยอดเด้อ
เอา
บ่หลายยายห่าง
แม่นครับ
ยัดอย่างเดียว ยัดอย่างเดียว บ่าวเหิน บ่าวเหิน โอ้ย บ่าวเหิน แต่ว่าเป็นน้องบ่าวเหิน
เออ อ่ะ แซ่บๆ ครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผมพี่น้อง
มากันนะครับเด้อ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับ
เออ
มีข้าวเหนียวบ่ครับ
โอ้ อันข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวมีอยู่ครับ มีอยู่ เดี๋ยว
สุดยอดเลยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนั่นสุดยอดเลย
มา มาแซ่บๆ นำกันครับ
อีกนิดหนึ่งผมมาอีกนิดหนึ่งครับ
มา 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 มาพี่น้องมา
ครับ คำใหญ่เลยครับ คำใหญ่เลย
โอ้ สุดยอด สุดยอด
ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ ฝากติดตามด้วยนะครับผม
จัด จัด จัดครับ จัด จัด
เอาคำใหญ่ๆ เลย นี่ถือว่าได้มาเยี่ยมยามทางบ้านชายเจครับ
ครับผม
น้องชายทางโนนคูน อำเภอโนนคูนนะครับพี่น้อง ทางตำบลโพธิ์ ได้มาจุ ได้เนื้อมาต้อนนะครับผม เป็นไงครับ ชายเจครับ
สุดยอดครับผม
เอาอีก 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 เอาอีก
อีกบ่ครับ
เอาอีกครับ เอาอีก เอา
คำใหญ่ๆ นะครับเนาะ
เอาคำใหญ่ๆ ครับ
คำโจ คำโจใหญ่ๆ ครับ
เอา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
ครับเด้อ
เหงื่อแตกเลย อย่าให้ เออ
สุดยอดครับ สุดยอด
เอา
นี่ครับ คำใหญ่ครับ คำใหญ่ครับ
เอาคำใหญ่ อ่ะ
นี่ครับ นะครับ
เออ สุดยอดของเพิ่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าววิทยาก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ่าววิทยา ช่องวิทยาพาลองนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าววิทยาก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ